สายน้ำแห่งชีวิต คนสามคนเฝ้ารอการเสาะแสวงหาสายน้ำแห่งชีวิต ด้วยความหวังว่าเมื่อได้ดื่มน้ำนั้นแล้ว ชีวิตก็จะเป็นอมตะ คนแรกเป็นนักรบ เขามีความคิดว่าสายน้ำแห่งชีวิตนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ทรงพลานุภาพ จะต้องเป็นกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกราก ดังนั้นเขาจึงออกเดินทางด้วยแสวงหาชุดนักรบ พรั่งพร้อมด้วยอาวุธนานาชนิด เขาคิดว่าจะต้องบังคับให้สายน้ำระย่อต่อเขาให้ได้ คนที่สองนั้นเป็นแม่มด นางมีความเชื่อว่าสายน้ำแห่งชีวิตนั้นจะต้องเปี่ยมไปด้วยเวทมนต์คาถา บางทีอาจจะมีลักษณะเป็นแอ่งน้ำ หรือไม่ก็อาจจะเป็นน้ำพุ ซึ่งร้อนและพุ่งขึ้นมาจากใต้ดินเป็นช่วงๆ มันจะต้องเป็นอะไรบางอย่างที่เธอต้องใช้เวทมนต์เข้าบังคับไว้ ดังนั้นนางจึงแต่งกายด้วยเสื้อคลุมตัวยาว ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องเอาชนะสายน้ำนั้นให้ได้ สำหรับคนที่สามนั้นเป็นพ่อค้า เขามีความคิดว่าสายน้ำแห่งชีวิตนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่มีราคาแพง อาจจะเป็นไข่มุกหรือเพชรที่หยดเป็นสาย เพราะฉะนั้นเขาควรจะเอาเงินใส่ในกระเป๋าไปให้มาก บางทีเขาอาจจะต้องถึงกับซื้อสายน้ำนั้น ในที่สุด นักเดินทางทั้งสามก็บรรลุถึงจุดหมายปลายทาง แล้วก็ได้พบว่าพวกเขาต่างเข้าใจกับสายน้ำแห่งชีวิตนั้นผิดไปถนัด มันไม่ใช่กระแสแรงเชี่ยวที่ต้องออกกำลังเข้าบังคับเลยแม้แต่น้อย มันไม่ใช่แอ่งน้ำแห่งเวทมนต์ใดๆทั้งสิ้น ทั้งมันก็ไม่ใช่หยาดไข่มุกหรือเพชรที่จะใช้เงินตราซื้อหามาได้ มันเป็นเพียงแอ่งน้ำพุเล็กๆ ที่หยาดน้ำใสสะอาดและทั้งยังเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะตีราคาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ ท่านจะดื่มน้ำพุนั้นได้ก็ต่อเมื่อคุกเข่าลงเท่านั้น ซึ่งความจำเป็นนี้สร้างความไม่พอใจให้เกิดขึ้นอย่างมาก ทั้งนี้เพราะนักรบที่อยู่ในเสื้อเกราะไม่อาจก้มตัวลงได้ แม่มดผู้อยู่ในชุดเสื้อคลุมสีดำยาว อันเป็นเสื้อแห่งเวทมนต์ ถ้าเสื้อนี้ถูกเปลื้องออก จะตกถึงพื้นเมื่อใด มันก็จะเสื่อมความขลังไปทันที ส่วนพ่อค้านั้น เนื้อตัวก็หนักไปด้วยเงินที่บรรทุกไป ซึ่งถ้าเขาเพียงเอียงศีรษะ เหรียญทั้งหลายก็จะร่วงหล่นลงจนหมดสิ้น เมื่อทุกคนต่างมีปัญหาเรื่องการแต่งตัว จึงไม่มีผู้ใดสามารถได้ดื่มน้ำพุแห่งชีวิตนั้นได้ แม้แต่เพียงคนเดียว แต่มันก็จะเป็นเพียงวิธีการเดียวเท่านั้นที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ ดังนั้นนักรบจึงถอดเสื้อเกราะพร้อมกับวางอาวุธลง แม่มดยอมถอดเสื้อคลุมออกจากร่าง ส่วนพ่อค้านั้นก็ถอดเสื้อตัวที่เขาบรรจุเงินเหรียญไว้ออกเช่นกัน จากนั้นทุกคนที่ล้วนแต่ร่างกายเปลือยเปล่า ต่างก็คุกเข่าลงดื่มน้ำพุแห่งชีวิต และได้รับความหวานเย็นแห่งชีวิตเป็นการตอบแทน เรื่องเล่าโดยเคท คอมสตัน